วันนี้ลิซ่ามารีวิวเป้อุ้มเด็ก aag hipseat carrier รุ่น Pro ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ มาพร้อมหมวกกันลมกันแดดด้วยค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดถึง 3 ขวบเลยค่ะ
เป้อุ้มเด็กรุ่นนี้จาก AAG นะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตัวเป้อุ้มนี้นะคะ ก็มีน้ำหนักเบา สีสันน่ารักสดใสนะคะ วัสดุที่ใช้ก็มีคุณภาพสูงมากค่ะ ที่สำคัญเขาออกแบบมาแล้วนะคะ ว่าจะช่วยให้เด็กเนี่ยนั่งหลังตรง ขาไม่โก่ง แล้วก็สามารถระบายอากาศได้ถึง 360 องศา เวลาลูกน้อยอยู่ในเป้อุ้มนี้นานๆนะคะ ก็จะรู้สึกเย็นสบายไม่อับชื้นค่ะ เบาะรองนั่งเป็นแบบนิ่มนะคะ เสริมการกันกระแทกหนาถึง 15 มิลลิเมตรค่ะ ช่วยป้องกันการโยกย้ายของข้อต่อสะโพกและกระดูกสันหลังค่ะ มีการออกแบบพิเศษที่ช่วยป้องกันไรฝุ่นด้วยนะคะ มีแผ่นฟองน้ำเสริมขึ้นมาพิเศษ เพื่อป้องกันการกดทับบริเวณหน้าท้องค่ะ สายรัดนิรภัยเป็นแบบเวลโครค่ะ มีการเรียงตัวอย่างหนาแน่นแบบขั้วบวกและขั้วลบ มีความปลอดภัยเหมาะสำหรับการใช้งานกับเด็กๆค่ะ ใช้งานได้หลากหลายด้วยนะคะ จะเป็น hip seat อย่างเดียว หรือว่า hipseat carrier ทั้งชุดแบบนี้ก็ได้ค่ะ สายคล้องไหล่รุ่นนี้กว้างขึ้นด้วยนะคะ กว้างถึง 80 มิลลิเมตรค่ะ กว้างพอเหมาะกับช่วงไหล่ของเรา สามารถอุ้มลูกได้อย่างสบายเลยค่ะ ส่วนของ hip seat นะคะ ผ้านุ่มสบายมากๆเลยค่ะ ลูกต้องนั่งสบายแน่นอนนะคะ แล้วก็มีความลาดเอียงอยู่ที่ 32 องศา ซึ่งเป็นระดับที่เหมาะสมนะคะ ที่ทำให้ลูกน้อยเนี่ยนั่งสบายและปลอดภัยค่ะ และเขายังมีตัวป้องกันพิเศษตรงนี้ด้วยนะคะ ช่วยลดการเสียดทานเวลาที่น้องนั่งค่ะ มีผ้าซับน้ำลายให้ด้วยนะคะ ทำจากผ้าฝ้าย ผ้านุ่มมากๆเลยค่ะ ซึมซับได้ดี แล้วก็ระบายอากาศได้ดีด้วยค่ะ
มีให้เลือก 3 สี เขียว ชมพู และน้ำเงินค่ะ
คุณพ่อคุณแม่บ้านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาเป้อุ้มลูกลิซ่าขอแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำหนักเบา ระบายอากาศได้ดี ใช้งานง่ายและหลากหลายนะคะ ที่สำคัญสุดๆเลยเขาออกแบบมาให้เหมาะกับสรีระของลูกน้อยค่ะ ช่วยให้หลังตรงและขาไม่โก่ง ที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็ไปช็อปกันได้เลยค่ะ